รักไม่มีพรมแดน
เฮ้ย ว่าน่ะ หืม
ป้าทองป้าทอง
ฮะ
ป้าทองรับแขกก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวฉันกับจวงเข้าบ้านไปก่อนดีกว่านะ
ค่ะค่ะ
อืมคุณนิดคุณนิดเดียวค่ะคุณนิดไม่เอาจวงไม่เข้าบ้านจวงจะอยู่กับป้าทองจะอยู่รับหน้ายายสองคนนั้นถ้ามันพูดจาผิดหูจวงจะได้ฉากกับมัน
ไม่เอา ไม่เอาจวงเข้าบ้าน
ถูกคุณนิดน่ะอีกแล้ว นี่ป้าทองป้าทองนะป้าทองรับมือนะอย่าให้มันทำร้ายจิตใจคุณนิดได้นะจวง
เออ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 
ค่ะจวง และ
อืม โอ้ <laughs>
สบายดีเหรอป้าทอง
ค่ะสบายดีค่ะเออคุณใหญ่ยังไม่กลับเลยค่ะแล้วก็ <laughs> คุณพี่สมัยกับคุณปราณีมีธุระอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่มีธุระมาไม่ได้เหรอป้า
ค่ะค่ะ
โอ้โห คุณใหญ่นี่ช่างทำสวนจริงๆเลยนะ พี่สมัยจะดูสิดอกไม้นี่งามงาม
นี่ยังมีสวนผักอีกนะจ๊ะวันก่อนเนี่ยนะป้าทองเก็บให้คุณแม่ไปทั้งถาดเบ้อเร่อเนี่ย
เชิญขึ้นบนบ้านก่อนไหมคะ
อืมเดี๋ยวก่อนนะป้าฉันอยากได้ดอกไม้นั่นจังเลยอ่ะเออปราณีเธอไปดูดอกนี้สิ โอ้โหปราณีดูดอกบานชื่นนี่สิสวยจังเลยนะ
อุ๊ย <laughs> นี่ แต่ฉันชอบกุหลาบมากกว่า น่าเก็บไปจริงๆเลยนะพี่สมัย
เออนี่ป้า
ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวป้าช่วยเก็บให้ฉันหน่อยนะเออเอาหลายๆดอกแล้วก็ดอกงามๆด้วยเดี๋ยวตอนฉันกลับฉันจะเอาไป
โอ้จะสวย
เอออีอีฉันว่าขออนุญาตคุณใหญ่ก่อนดีไหมคะ
แค่นี้ก็ต้องขอคุณใหญ่ด้วยเหรอ
นี่ ฉันว่านะก็ดีเหมือนกันแหละจะได้ให้คุณใหญ่เขาช่วยเก็บ ไหนเธอบอกว่าหลังบ้านยังมีผักอยู่ไม่ใช่เหรอ ฉันน่าจะได้เก็บไปฝากคุณพ่อบ้าง
อ่า
เยอะแยะไปจากข้างหลังบ้านนะนะเออ
นี่ขอขออนุญาตคุณใหญ่ก่อนนะค่ะ อย่าเพิ่งเก็บเลย
ป้าทองป้ากลัวอะไรก็ไม่รู้ ฉันไม่ใช่คนอื่นไกลนะ คุณใหญ่เขาก็ไม่ห่วงกับฉันหรอกไปไป
แล้วก็มันของคุณใหญ่จะเมื่อไหร่เล่า
โอ้ยนี่เธอ
มาแล้ว โอ้ย
คุณใหญ่จะมานะ
แล้วฉัน
อ้าว มากันนานแล้วเหรอสองสาว
เพิ่งมาค่ะ เออ คุณพี่คะ สวนดอกไม้สวยจังเลยนะคะ มาคราวก่อนดิฉันลืมชมคุณพี่ไป
เห็นพี่สมัยเขาบอกว่า คุณใหญ่ยังมีผักอยู่หลังบ้านอีกใช่ไหมคะ
เอ่อมีธุระอะไรไปคุยข้างในดีกว่านะ
เอออย่าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคุณแม่กันดีกว่านะคะ
อืมไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
งั้นสิคะ
ถ้างั้นรอสักครู่แล้วกันนะเดี๋ยวฉันล้างหน้าล้างตาก่อนนะ
ไม่ต้องหรอกค่ะไปกันเลยเถอะค่ะ
ไม่ดีแน่นะหน้าตาฉันยังมันเอาไปอย่างนี้คง ไม่เหมาะที่จะร่วมทางกับสาวๆสวยๆทั้งสองคนมั้ง
ดูคุณใหญ่พูดมาสิคะ
เออคุณพี่คะ
อืม
คือ ดิฉัน อยากได้ดอกไม้กับผักนะคะ ว่าคุณแม่เอาไปคราวที่แล้วท่านชมว่ามันใหม่แล้วก็อร่อยดีนะคะ ปราณีเขาก็ชอบด้วยนะคะ
จริงๆค่ะ
เอออย่าเลยนะพี่สมัย
คุณพี่ห่วงด้วยเหรอคะ
เปล่า มันไม่ใช่ของฉัน
แล้วมันของใครคะ
ของเขา เขาปลูกทั้งดอกไม้ทั้งผักนั่นแหละ อย่าดีกว่านะ ถ้าอยากได้จริงๆเราไปหาซื้อเอาใหม่ดีกว่านะฉันพาไปซื้อได้นะ
ใครจะปลูกก็ช่างเขาสิคะแต่ปลูกในบ้านคุณใหญ่นี่ ดิฉันจะเก็บล่ะ
ไม่เอานะพี่สมัยเชื่อฉันเถอะ มันไม่ใช่ของฉัน
ทำไมอะคะกับอีสมบัติแค่นี้ผักกับดอกไม้คุณพี่ก็ไม่ให้
นี่เหลวไหลนะพี่สมัยมันไม่ใช่ของฉันฉันจะให้เธอได้ยังไงเวลาพูดฟังบ้างสิ
นี่ ถ้าเป็นฉันน่ะนะ ฉันจะไม่ปล่อยให้ดอกไม้พวกนี้ให้คุณหญิงเขาเก็บหรอก เอาเลยเธอ หืมมันไส้นักนี้อย่างงามนักเหรองามนักงามนักนี่งามนักนะคะ นี่ นี่
คุณอย่าทำสิ ขอให้พังหมดกันพอดีปลูกแทบตาย
นี่เธอดาวเรืองอีกจ้ะเธอ งามนักเหรอคะงามนักเหรอคะงามนักปลูกไว้ทำไม
จวง อุ๊ย อะไรคะคุณนิด อะไรคะเนี่ย นี่ ไป จวงจะไปตบมันเอง
จวงอย่าจวง
โอ้โหคุณนิด
เดี๋ยวเขาก็กลับละ
นี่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  มันไส้นักมันไส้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  งามนักเหรอ งามนักเหรอ
เออ เออคุณพิสมัยคุณปราณีครับ <laughs>
กำลังงามดีเชียวนะ
โอ้งามสิครับก็คุณผู้หญิงเอาใจใส่รดน้ำดูแลทุกวันทุกวันนะครับแล้วผักกาดนี่ก็งามงามคะน้าก็กำลังน่ากินนะครับโหระพาก็ดอกดอกพริกก็ออกดอกไม่หยุดไม่หย่อนเลยเลยครับ
นี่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 
มัน ครับ
เก็บไปเผื่อฉันด้วยนะตะไป
อ๋อเก็บได้เก็บได้แต่ผมต้องไปขอ
ขอใครคุณผู้หญิงใช่ไหม
ครับแต่คุณผู้หญิงผมใจดีนะครับ
เหรอ
ครับ
งั้นฉันก็ไม่ต้องขอสิ
อ้าว แต่แต่มันต้องขอนะว้ายนี่คุณทำไมนี่คุณครับ
ขอเหรอคะขอเหรอคะ
คุณครับโอ้ยคุณอย่าเลยครับหมดแล้วหมดแล้วแบบนี้ตายหมดเลยผักตายหมดแล้วครับคุณจะทำดีว้ายคุณ
ขอเหรอคะ ขอนะ ขอ ขอเหรอคะใจดีนักเหรอคะ ใจดีใจดี
คุณทำหมดแล้วหมดแล้วยำหมดแล้วว้าย
ใจดี ใจดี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 เหรอคะ
โอ้ยตายแล้ว
นักเหรอคะใจดีใจดี
โอ้ยใจดี ครับคุณโอ้ยงามอย่างนี้ไม่งามแล้วอย่างนี้ตายแน่ๆเลยครับตายแน่ๆครับ
งามนักงามนัก งามงาม งามงาม งามเลยปานี้งามมันพังกันให้หมดเลย
โอ้ยคุณพอแล้วพอแล้วหมด
โห คุณนิดน่ะ อีสองคนนั้นมันน่าตบจริงๆนะคะ คุณนิดห้ามจวงไว้ทำไมอ่ะที่มันทำอันธพาลชัดๆเลย
เราไม่ใช่อันธพาลอย่างเขานี่จวง ป้าทอง ถ้าสองคนนั้น เขาทำธุระของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ป้าทองบอกเขากลับไปด้วยนะ ฉันไม่อยากเห็นหน้าเขาอีก
ค่ะ
ไป
ค่ะคุณใหญ่ ไปดูโน่นดิคะไปสิเร็วเข้า
งามนักใจดีนักงามนักใจดีนักเหรอเอาให้มันเละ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  อืม นั่นนะมันจะต้องนั่งหน้าคว่ำพิลึกเลยล่ะ
สมน้ำหน้ามัน แต่แค่นี้ยังไม่พอที่ทดแทนที่มันแย่งคุณใหญ่ไปจากฉันนะปราณี
ดีจังเลย อ๋อ นี่ แล้วคุณใหญ่เขาจะไม่โกรธเราเหรอ
เธออย่าวิตกไปเลยปราณี คุณใหญ่ไม่โกรธหรอก คุณใหญ่ไม่กล้าว่าอะไรฉันด้วย ไป
เธอเป็นคนทำเลยพี่สมัย
ค่ะ
ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่ามันไม่ใช่ของฉัน ฉันไม่ได้ปลูก ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ซื้อหาเอาพันธุ์มา เธอไม่ควรทำอย่างนี้เลย
แต่ฉันสนุกมากเลยนี่คะ
สนุกนะ เธอรู้ไหมว่าเจ้าของเขารักของเขามากแค่ไหน
ก็ดิฉันอยากให้มันรู้รสชาติถึงการสูญเสียบ้างนี่คะ
แล้วเธอก็ทำให้ฉันได้รู้รสชาติของการขายขี้หน้าด้วยใช่ไหม ฉันห้ามเธอแล้วทำไมเธอไม่ฟังทำไมเธอทำหนักกว่าที่ฉันห้ามอีก
มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่คะ หรือว่าคุณพี่หวงแทนเจ้าของ
เธอสองคนกลับไปได้แล้ว เชิญเรียกรถไปเองด้วย
คุณใหญ่ไม่กลับไปกับเราหรอคะ
ไม่ ฉันจะไม่ร่วมทางไปกับคนที่ทำอะไรเหลวไหลยิ่งกว่าเด็กๆอย่างนี้ ไปซะ ไปซะ
พี่
กลับเถอะ